มาดูลักษณะลูกสูบของ RXZ กันนะครับไซส์ Standard นะครับว่า มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นลูกสูบ RXZ Standard นะครับ STD นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ แกะมาก็เจอ สลักสูบนะครับ กับกิ๊บสลักสูบนะครับ กิ๊บสลักสูบก็ให้มา 2 อันนะครับ นี่ครับ ส่วนสลักสูบนะครับของ RXZ นะครับ ความกว้างของมันนะครับ ก็อยู่ที่นะครับ 16 มิลนะครับ ส่วนความยาวของสลักสูบนะครับ ก็อยู่ที่ 47 มิลนะครับ ให้มาดูหน้าตาของลูกสูบกันบ้างนะครับ นี่ครับ แกะมาก็เจอ พลาสติกห่อชั้นนะครับ นี่ครับหน้าตาของลูกสูบ RXZ นะครับ Standard ตัวนี้ก็ตีรหัสว่า 55K นะครับ นี่ครับ ก็จะมีร่องอย่างนี้นะครับ ร่องพอร์ต2ร่องนะครับ นี่คือร่องใส่สลักสูบนะครับ มีร่องแหวน2ร่องนะครับลักษณะตาแบบนี้นะครับ นี่ด้านในมันนะครับ นี่มาดูขนาดของลูกสูบกันบ้างนะครับ ขนาดของลูกสูบ RXZ Size Standard นะครับ ก็อยู่ที่ 56 มิลนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของแหวนกันบ้างนะครับ แหวนลูกสูบ RXZ Standard นะครับ แหวนที่ให้มานะครับก็จะมี 1 นะครับ 2 นะครับ แล้วก็ 3 เป็นแหวนลานนะครับ ลูกสูบ RXZ Standard นะครับ 56 มิลนะครับ